เฮ้ย เฮ้ย
เออ
นี่มันเด็กเนี่ย
เออเว้ย
ใครเอาเด็กมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิ
ข้าว่า ข้าจะไปเลี้ยงว่ะ
เฮ้ยมันจะดีเหรอวะ
แต่ เองจะให้ทิ้งเด็กไว้ให้ปล่อยให้นกให้เสือมันกินกลางป่าอย่างนี้เหรอ
เออว่ะแต่มันก็จริงเนาะ
แล้ว ข้าก็ไม่มีลูกด้วย แล้วนี่ก็เด็กผู้หญิง ข้าจะไปเลี้ยงเป็นลูกสาว
อ๋อก็แล้วแต่เองเถอะนะ มาเดี๋ยวข้าช่วยถือ
ไปลูก
นี่ เล็บนี่ก็ทายากทาเย็นเนาะ อยากจะสวยเนี่ย เสื้อผ้าก็อะไรไม่รู้มีแต่เก่าๆเชยๆเนี่ย เห็นจะมีสวยๆแบบคนอื่นเขาบ้าง มือถือก็อยากได้เครื่องใหม่ไม่มีตังค์จะซื้อไม่มีปัญญาจะซื้อ ดูบ้านที่อยู่ดิโกโลโกโซ พ่อก็น่าเบื่อบ่นทั้งวัน จะเก็บมาเลี้ยงทำไมก็ไม่รู้เลี้ยงแล้วก็ลำบากตัวเองก็จนอยู่แล้วเอาตัวเองยังไม่รอดพามาให้ลำบากกันหมด เนี่ยเด็กก็เรียกอีกเรียกเรียกเรียกอยู่นั่นแหละ น่ารำคาญ
โอ้ย ไหมมันเหนียวแล้วโอ้ย โอ้ย ผ่าฟืนนิดเดียว มันปวดขนาดนี้เลยเนี่ย บุญหลง
อะไร
บุญหลงเอ้ย
เรียกอีกแล้ว น่าเบื่อ
มาช่วยพ่อหน่อยลูกแล้ว
จะเรียกอะไรนักหนาวะ
ได้ยินไหมเนี่ย
อะไรเรียกอยู่ได้
มาช่วยพ่อหน่อย พ่อผ่าฟืนแล้วพ่อปวดหลังเนี่ย
ผ่าฟืนอะไรทาเล็บอยู่เห็นไหมมันยังไม่แห้งทำไม่ได้
ก็หุงข้าวให้เองกินนี่แหละแต่พ่อผ่าไม่ไหวไงฟืนเนี่ย
ใช้อยู่ได้เรียกบุญหลงบุญหลงนี่แล้วที่หลังอ่ะไม่ต้องเรียกนะบุญหลงชื่อหมาชื่อแมวอะไรตั้งเยอะแยะไม่รู้จักตั้งอายคนเขาทีหลังเรียกว่านาเดียเข้าใจไหมนาเดีย ไม่ต้องเรียกแล้วนะทำเองเลยโอ้เรียกอยู่ได้บุญหลงบุญหลง
เบุญหลง บุญหลง บุญหลงเอ้ย
อะไรเรียกอยู่ได้
มาช่วยพ่อขุดหน่อไม้มาหน่อยมา
พ่อจะมาทำทำไมเนี่ยเหนื่อยไหม
ก็ เงินมันก็มาให้เราซื้อข้าวกินทั้งนั้นลูก
มันไม่มีอะไรที่ทำแล้วได้เงินมากกว่านี้ใช่ไหมพ่อ ที่เราลำบากกันเนี่ยพ่อรู้ไหมว่าพ่อโคตรกระจอกเลย ถ้าพ่อจะเอาฉันมาเลี้ยงแล้วลำบากขนาดนี้นะพ่อปล่อยให้ฉันตายอยู่กลางป่าดีกว่า แล้วไม่ต้องเรียกแล้วนะรำคาญ
โอ้ย บุญหลง บุญหลง เอาข้าวให้พ่อกินหน่อยลูก พ่อลุกไม่ไหวลูกเอ้ย โอ้พ่อน่าจะเป็นไข้ลูก บุญหลง
หิวเหรอ ป่วยใช่ไหม นี่อยากกินนักเอาไป
เมื่อไหร่จะมานะ นัดไว้เนี่ย เดี๋ยวคนมาเห็นเข้าจะแย่นะเนี่ย นาเดียนะนาเดีย เฮ้ย มาแล้ว
มาแล้วจ้ะ
นาเดียของพี่ พี่รอตั้งนานนะพี่นึกว่านาเดียจะไม่มาซะแล้วนะเนี่ย
ไปสิจ้าเนี่ยฉันต้องมาหาพี่ฉันน่ะอยากจะไปใจจะขาดแล้ว
อืม อืม
ไม่อยากจะอยู่กับไอ้แก่นั่น
เหรอ
วันๆนะเอาแต่ใช้แล้วเนี่ยมันก็ป่วยถ้าฉันไม่ไปกับพี่นะฉันต้องอยู่ดูแลมันไปตลอดชาติแน่เลย
อ๋อเดี๋ยว
อะไรจ๊ะพี่
พี่มีเซอร์ไพรส์นี่ ของขวัญรับนาเดียนะ
อ๋อ
เก็บเอาไว้ใช้นะรู้เปล่า
โทรศัพท์นี่มันรุ่นใหม่เลยเนี่ยพี่
iPhone 20 เลย
ให้ฉันจริงๆเหรอ
ให้จ้ะเป็นไงดีใจไหม
โอ้ยดีใจดีจังเลยอะ
เป็นไงนี่แหละนะ
โอ้ฉันอยากได้มาตั้งนานแล้วอะ
เหรอ
โอ้ยพี่ขอบคุณนะ
ถ้าอยู่ไอ้แก่น่ะ มันไม่มีทางซื้อให้ได้หรอก
ไม่มีทางได้หรอกเสื้อผ้าฉันก็ไม่มีพี่ถ้าฉันไปกับพี่พี่ต้องให้เสื้อผ้าใหม่ฉันด้วยนะ
แน่นอน ทุกอย่างที่นาเดียอยากได้พี่จัดให้หมดโอเคไปเดี๋ยวมีใครจะมาเห็นเราสองคนเดี๋ยวนะ
ไปค่ะไปค่ะ
ระวังระวัง
พี่แดง ทำอะไรอยู่ทำไมไม่เห็นมาช่วยกันทำงานบ้านบ้างเลยเนี่ย ให้ฉันทำอยู่คนเดียววันๆให้ฉันทำงานแล้วก็นอนกับพี่แค่เนี้ยไม่เห็นจะดูแลอะไรเลย
อ้าว อีบุญหลง มึงพูดอย่างนี้มึงวอนโดนตีนเหรอฮะ เออ ใครวอนให้มึงมาฮะเวลามึงจะมาน่ะมึงให้กูไปรับโอ้โหร้องงูอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อยากจะมาใช่ไหม เอออยู่ที่เนี่ย ใครให้อยู่กินฟรี ไม่มีหรอกมันต้องทำงานแลกเว้ยเข้าใจปะเนี่ย
ก็กูมาเป็นเมียไม่ได้มาเป็นทาส แล้วจะบอกอะไรให้ไว้นะ มึงอะมันห่วยไม่ว่าจะเรื่องบนเตียงอะนกกระจอกยังไม่ทันจะกินน้ำมึงก็ลงหมดน้ำยาไปแล้วไอ้ห่วย
ฮะอันนี้นี่อ่ะ
อ๋อ
อันนี้ไอ้
อ๋อ ไป
คนอย่างมึงต้องรีบรถตีน
ไป หนีดีกว่า อยู่ก็ลองมือลองตีน ใช้กูอย่างกับทาส
จะไปไหนบุญหลง
เปล่าจ้ะเปล่าฉันไม่ได้ไปไหนจ้ะ ฉันจะไปดูพ่อ
ฮะ
ฉันจะแวะไปดูพ่อหน่อยนึงอะ
อย่ามาโกหกนี่กระเป๋าเอาไปทำอะไรฮะไปดูพ่อต้องเอากระเป๋าขนาดนี้เหรอ ฮะ ไปไปขึ้นบ้านเดี๋ยวนี้
พี่
บอกให้ขึ้นบ้านตามมา
ช่วยด้วย
มา
ช่วยด้วย พ่อ เราอยากกลับไปหาพ่อ เราไม่อยากอยู่กับมันแล้ว พ่อ เราขอโทษ พี่ฉันหิวข้าว
กินข้าวเหรอ
เอาข้าวฉันกินหน่อยนะ
กินเข้าไป กินให้อิ่ม กินเข้าไปสิ
เองจะให้เขาปล่อยมัน ให้นกให้เสือมันกินกลางป่านี่ยังไง มาช่วยพ่อหน่อย พ่อผ่าฟืนแล้วพ่อปวดหลังเนี่ย
ผ่าฟืนอะไรทาเล็บอยู่เห็นไหมมันยังไม่แห้งทำไม่ได้ ป่วยใช่ไหม นี่อยากกินนักเอาไป ไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย